ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ แปลว่าวันนี้คุณผ่านอะไรมาไม่น้อยเลยนะคะ บางวันเราไม่ได้ต้องการคำตอบ ไม่ได้ต้องการคำแนะนำ แค่ต้องการใครสักคนที่บอกว่า เห็นนะว่าคุณพยายามอยู่ ไม่ว่าทั้งวันจะเป็นยังไง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ขอให้คุณรู้ไว้ตรงนี้นะคะว่า คุณไม่ล้มเหลว คุณแค่กำลังเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เหนื่อยได้และพักได้ ก่อนนอนคืนนี้ อยากให้คุณวางทุกอย่างลงชั่วคราว ความคาดหวัง ความผิดพลาด และสิ่งตำหนิในหัวของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆอีกครั้งนะคะ แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว และแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ให้เวลากับหัวใจของตัวเอง ขอให้คืนนี้คุณได้พักจริงๆ แล้วพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ไปพร้อมกันนะคะ